อ๋อคือ ปกติสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรก็จะมีการฝึก ประจำนะครับ ทุกสัปดาห์ แต่ช่วงนี้ทางตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรได้มีการจัด ประกวดการฝึก ทุกสภ. 8 มิถุนายนวันพุธนะครับ ก็ จะไปประกวดการฝึกที่ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ดูแล ความ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ก็เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ก็อยากให้ ประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการประทุษร้ายต่อทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ที่จอดอยู่นอกบ้านหรือ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็ให้มีคนเฝ้าบ้านหรือถ้าไม่มีก็ล็อกกุญแจให้แน่นหนา มีกล้องวิดีโอนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์
หัน ขวาหัน ขวาหัน กลับหลังหัน มือลง ถอดหมวก หมอบ คางเกยมือลงไปเลย ลุก โอเคครับ เดี๋ยว ตรง หัวแถวเป็นหลักวิทยาตัดแถว ไปกระโดดกระโดด
เราก็ต้องมาจัดอีก จัดสั่งเลยว่าไอ้คนนั้นเล่นคนนี้ให้
หน้ากระดานสองแถววิทยา เอาเจ้า โดดครับโดด